และตอนนี้นะคะเมนูทุกเมนูในช่วง Recommend Dish พร้อมเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งพี่อูของเรานะคะส่งหน้าที่ต่อให้กับพี่ฝนกชพรผู้จัดการห้องอาหารของสนามกอล์ฟ Phoenix Golf and Country Club ค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะพี่ฝนคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
เมนูเด็ดของที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะก็มีผ้ากุ้งคะน้าทอดกรอบนะคะ
ค่ะ
แล้วคือล่าสุดของเราก็คือข้าวผัดทูน่า
อืม ข้าวผัดทูน่า
ใช่ค่ะ
จานนี้แน่นอน
ใช่ค่ะ
นี่จานนี้เลยนะคะข้าวผัดทูน่าอันนี้เป็นผ้ากุ้งใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนั้นเป็นข้าวผัดทูน่าแล้วจานนี้ล่ะคะ
จานนี้เป็นกะหล่ำปีผัดไข่ใส่เบคอนค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมของลูกค้าชาวญี่ปุ่นเลย
ไฮโซ ค่ะ
ค่ะ
และจานนี้
เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
เตี๋ยวคั่วไก่ที่เราอยากกินนั่นเอง
ใช่ค่ะ
และอีกหนึ่งจานในนี้ก็จะเป็น
ต้มยำกุ้งค่ะ
ต้มยำกุ้งนะคะเมนูเด็ดที่ชาวต่างชาติชอบทานนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าแล้วอย่ารอช้า
ค่ะ
ส่วนคะเรามาทานกันดีกว่า
ค่ะ
มา จัดไป อย่าให้เสีย ชิมตั้งแต่จานแรกที่คนชอบมาทานมากที่สุด
ค่ะ ก็คือ
recommend มากที่สุดคือ
ผ้ากุ้ง
ผ้ากุ้ง
คู่กับคะน้าทอดกรอบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวชาวต่างชาติเขาทานได้เหรอคะ
ทานได้ค่ะ
มา
ค่ะ
พี่ฝนทานด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูตักให้ละกันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
I can't be good enough for that, concluding every try. I need a friend to take my hand to the end. It's happening. It's happening. It's happening now.
หลังจากที่ชิมไปแล้วคำแรกตอนแรกนึกว่าจะเผ็ดมาก
ค่ะ
ที่ไหนได้ถือว่าโอเครสชาติกลมกล่อมเข้ากันดีค่ะเนื้อกุ้งเขาก็จะสดแน่นอน
ค่ะ
อร่อยหวาน
ค่ะ
เนื้อกุ้งหวานนะคะ ทานกับคะน้ากรอบๆถือว่ากรอบมาก
ค่ะ
อร่อยมากๆค่ะจานแรกนะคะเด็ดมาก ไปจานต่อไป
ให้ออมลอง
อันไหนคะ
ข้าวผัดทูน่าดีกว่า
ได้ค่ะ
อันนี้คือเมนูล่าสุดของเราเลย
เมนูล่าสุดของที่เดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะเดี๋ยวเชิญค่ะ
นี่ค่ะข้าวผัดทูน่าดูทูน่าชิ้นเบ้อเร่อเลย อันนี้เป็นเมนูใหม่ล่าสุดของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
เมนูใหม่ล่าสุดใช่ค่ะ
อันนี้ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่เป็นนักกอล์ฟนี่ส่วนใหญ่
ก็ทุกชาติเลยใช่ค่ะ
ทุกชาติเลยใช่ไหมคะ เราก็ชอบเหมือนกันนะคะว่าเราก็จัดไป อืม อร่อยค่ะ
ค่ะ
ขอเคี้ยวก่อนนะคะ
It's happening. It's happening. It's happening now. It's starting.
ถือว่าข้าวผัดจานนี้ไม่ธรรมดาเด็ดมากค่ะข้าวผัดก็คือรสชาติกลมกล่อมลงตัวเข้ากันดีแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าปกติคนไทยก็อาจจะมีแบบเติมพริกนิดนึงน้ำปลานิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่
จานนี้ชาวต่างชาติทานได้แน่นอนเพราะว่าไม่ได้เผ็ดไม่ได้อะไร แล้วก็มีความหอมของทูน่าเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
อร่อยมากค่ะถือว่าเด็ดมาก จานต่อไปค่ะ
กะหล่ำปีผัดไข่ใส่เบคอน
นี่เลยกะหล่ำปีผัดไข่ใส่เบคอนพร้อมจองกันเลยทีเดียว
ค่ะ
มาแล้วก็จัดไป กะหล่ำปีและไข่ถือว่า จัดหนักจริงๆนะ ทั้งไข่ทั้งเบคอน <laughs> นี่นี่ค่ะกะหล่ำปีผัดไข่ใส่เบคอน อันนี้เป็นสูตรของที่นี่เลยปะคะเพิ่งจะคิดขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม มา หอมด้วย หอมกะหล่ำปีมาก่อนเลยถือว่าเข้ากันได้ดี
ค่ะ
ชาวต่างชาติน่าจะชอบทานนะคะ เพราะว่ามีความหอมของเบคอนที่สำคัญมีผักด้วย
ค่ะ
ได้สุขภาพด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อร่อยด้วย ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือใช่เลย
ใช่ค่ะ
ต่อที่นู่นเลยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
เตี๋ยวคั่วไก่อันนี้ก็ทุกชนชาติเหมือนกัน
ทุกคนชอบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะมีปรุงนิดปรุงหน่อย
ค่ะ
เอาไปทั้งอันเลยแล้วกันนะมาชิมจานต่อไปกันบ้างค่ะ กับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ที่นี่ก็คือเป็นสูตรที่ทำมานานแล้วหรือเปล่าคะ
ค่ะทำมานานแล้วแต่ก็คือยังติดปากลูกค้าอยู่
อืมก็คือลูกค้าที่มายังไงก็ชอบทานอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะรองท้องได้แบบอยู่เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
เวลาไปตีกอล์ฟออกรอบบางทีก่อนออกรอบทานนี่ก็อิ่ม หรือออกรอบมาเหนื่อยๆทานนี่ก็อิ่มเหมือนกันนะคะ
ใช่ ค่ะ
ว่าแล้วก็ลองชิมดูดีกว่า
ก็อยากจะฝากเมนูทั้งหมดนี้กับนักกอล์ฟที่มาใช้บริการที่ Phoenix Gold ทุกท่านนะนะคะได้ลอง test อาหารที่เราแนะนำให้กับทางน้องออมได้ test กันในวันนี้นะคะก็ขอฝากนักกอล์ฟทุกท่านด้วยค่ะ
ใช่ยังไงก็ลองมาชิมกันได้ ถือว่าจานนี้ก็เด็ดไม่เบานะคะ
ค่ะ
เส้นเหนียวนุ่มแล้วก็หอมไก่นะคะที่สำคัญมีเครื่องเคียงครบ
ค่ะ
มีทั้งผักแล้วก็มี ไก่มีอะไรเงี้ย คือแบบจัดหนักจัดเต็มอร่อยมากค่ะ
ค่ะ
ปิดท้ายที่ต้มยำกุ้งค่ะ ว้าว กุ้งมาเป็นตัวๆเลยนะ อันนี้เพิ่งไปลากอวนมาเลยใช่ไหมคะ
It's happening now. Starting before my eyes, and I won't let it fly again.
สีน่าทานมาก ต้มยำกุ้งคงไม่ต้องพูดถึง อันนี้ชาวต่างชาติชอบอยู่แล้ว
แซ่บ ค่ะ
แล้วก็แซ่บด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อื้อหือ
รสชาติจัดจ้านไหมคะ
จริงด้วย ตอนแรกนึกว่าจะ save รสชาติสำหรับคนต่างชาติไว้ที่ไหนได้
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะแซ่บเลย เปรี้ยวด้วย
ค่ะ
ออกรสกำลังดี เผ็ดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วย ที่สำคัญที่นี่ มีน้ำผลไม้ด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะก็ขอแนะนำน้ำแตงโมปั่นละกันคือแตงโมปั่นน้ำแตงโมปั่นของเราขายดีที่สุดของห้องในบรรดาน้ำปั่นทั่วไปเลยค่ะ
เพราะว่าเวลาแบบหิวหิวน้ำแตงโมปั่นมันเหมือนแบบ
ใช่ชื่นใจมากค่ะ
ชื่นใจที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาได้เลยนะคะ ห้องอาหารที่สนามกอล์ฟของ Phoenix Golf and Country Club นะคะ
ใช่
มีอาหารครบทุกรูปแบบเลยที่สำคัญมีน้ำผลไม้สดๆปั่นแบบนี้มาให้ทุกท่านได้ทานด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฝากไว้ด้วยค่ะ วันนี้เราขอขอบคุณพี่ฝนมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
กินต่อดีกว่า
I need a friend to show me where to begin. It's happening. It's happening. It's happening now. Starting before my eyes, and I won't let it fly again.